ตอนนี้มาลวกไก่ก่อนครับ ลวกให้มันถึงเลย ลวกไก่น้อยเขาเดียวเนี่ย เขาเอิ้นว่าไก่แจ้พี่น้อง ไก่แจ้ ไก่แจ้ครับ ไก่แจ้ครับ มันเป็นสายพันธุ์ของไก่ป่าครับ แต่มันเป็นไก่อยู่ในบ้านเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นไก่แจ้ครับ มาลนไก่กันครับพี่น้อง ไก่ครับผม แดด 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 ไปมาล้างไก่กันครับ ตัดไก่นะพี่น้องเนาะ ไก่ กุ๊กไก่ น้องมาซอยไอ้หอมก่อนครับ น้องชายซอยหอมครับ หลังที่ผมคั่วไก่แล้วๆ เนาะพี่น้องเนาะ ให้น้องชายซอยให้ครับ มา บัดนี้มาปรุงกันครับพี่น้อง ปรุงกันครับ สรุปแล้วผมเฮ็ดบ่เป็นครับ อันเมนูใต้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาคั่วธรรมดาเลยครับ ครับ เดือดแล้วนะพี่น้อง โอ้ เหี่ย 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 โอ้ เดี๋ยวมาซีมมึงครับ พอดีครับ เป็นว่าอันเสร็จพี่น้อง 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ จึงเห็นกวมมายามมัง เขาขึ้นเล่าจึงเห็นหน้าเจ้าเทื่อเดียว ขอกราบสวัสดีครับผม อยู่กับช่องทองใบพี่น้อง คลิปนี้มาเฮ็ดไก่ใต้น้ำครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผม มา บัดนี้พี่น้อง มาตั้ง เดี๋ยวมาดังไฟกันครับพี่น้อง ดังไฟก่อนครับ ไฟแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ติดบ่ติดครับ ดังไฟพี่น้อง ดังไฟแล้วครับผม ไฟกำลังติดครับ ไฟกำลังลุกครับพี่น้อง
ไฟตัว
ไฟกำลังติดครับผม เดี๋ยวมาทำการต้มน้ำลวกไก่ก่อนครับพี่น้อง พี่น้องมาข้างหม้อครับพี่น้อง นี่หม้อครับ เดี๋ยวมาลวกไก่กันครับพี่น้อง ไก่บ่ทันเห็นอยู่เนาะครับ ผมบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เดี๋ยวมาลวกไก่กันครับ ต้มน้ำลวกไก่พี่น้อง เมนูมื้อนี้มาสิเฮ็ดเมนูไก่ใต้น้ำพี่น้อง ติดตามกันครับพี่น้อง ติดตามเบิ่งครับว่าสิเป็นบ่ครับ ไก่ใต้น้ำพี่น้อง น้อง ตอนนี้มาลวกไก่ก่อนครับ ลวกให้มันถึงเลย ลวกถึง ไก่น้อยเขาเดียวเนี่ย เขาเอิ้นว่าไก่แจ้พี่น้อง ไก่แจ้ ไก่แจ้ครับ เดี๋ยวมาลวกกันครับ มือกุ๊กฟิลเตอร์เก่าครับ <laughs> เหิงๆ จะพ้อกันเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง เอ้ย นั่นๆ ละ เอาทั้งของลงใส่น้ำ โอ้ย เอามาลกก่อนเท่านั้น เอามาลกก่อน มันฮ้อน นี่เอามาลกใส่นี่ก่อน เออ ก็ว่าไก่แจ้พี่น้อง มา เป็นจั่งใดมันฮ้อนมายังมา เอ้ย เดี๋ยวลวกไก่ นั่นล่ะไก่พอดีเลย
เอามาแล้ว
เออ เอา ลกเลย เดี๋ยวมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ตัวน้อยแฮง มันฮ้อนบ่
ไก่จะได้ไก่ใต้น้ำ
อ้าว <laughs> เคยเห็นอยู่บ่ไก่ใต้น้ำ บ่ทันเคยเห็นคือว่าเนาะ ไก่ใต้น้ำเนาะ เดี๋ยวเฮาลกแล้ว กุ๊กเพิ่นสิเฮ็ดเองดอก กุ๊ก
น้ำใส่จักหน่อย
กุ๊กเพิ่นสิเฮ็ดเอง เฮาเป็น
เทน้ำใส่จักหน่อยหนึ่ง
เฮา
ที่นี่ก็
พวกเฮาหน้าที่เฮาลกไก่นะ เออ เฮามาถอนไก่แล้ว เฮาจึงมาให้กุ๊กเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดไก่ใต้น้ำ เพิ่นสิเฮ็ดเองดอก น้องชาย
อึบอึบ
อึบอึบ อึบอึบบ่ อึบอึบบ่ โอ้ อึบ เขาเอิ้นไก่ใต้น้ำ
อึบ
เออ เทใส่โลด เทลงเลย เอ้ย มันนี่ล่ะไก่แจ้แล้วมันสุดยอด ความแซ่บของมัน เออ ลนจังเลย อันละถอน ไก่แจ้ครับ มันเป็นสายพันธุ์ของไก่ป่าครับ แต่มันเป็นไก่อยู่ในบ้านเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นไก่แจ้ครับ ไก่แจ้ น้องชายออกมาพอดีเลย ได้เป็น <laughs> มือถอนขนให้ครับพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดเมนู เฮ็ดไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง ลกขนไก่อยู่ครับ มา บัดนี้พี่น้องมาลนไก่กันครับพี่น้อง ลนไก่ครับผม มาเฮ็ดไก่ใต้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ลนไก่ครับผม ถ่านก็ยุบพี่น้อง ลนไก่กันครับพี่น้อง คลิปนี้มาเฮ็ดไก่ใต้น้ำครับ ครับ ลนไก่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นไก่สายพันธุ์ไก่แจ้ครับ ไก่แจ้ครับพี่น้อง เป็นไก่พื้นบ้านเนาะพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ครับ ไก่ ไก่ นี่พี่น้องเนาะพี่น้อง เดี๋ยวลนไก่ก่อนครับ ตอนนี้อยู่กับช่องทองใบนิดๆ ครับผม บ่แจ้งพี่น้องเนาะ สะท้อนแสงครับ เอ้า เห็นหน้า แดดกะแดดพี่น้อง เดี๋ยวลนไก่ครับพี่น้อง ตอนเที่ยงพี่น้อง ตอนเที่ยงครับผม เป็นไก่บ่ใหญ่ครับ ไก่แจ้ ไก่แจ้ ตัวน้อยนะพี่น้องเนาะ ตัวน้อยเสียเหลือเกิน แต่มันเป็นสายพันธุ์ไก่แจ้ครับ มันสิบ่ใหญ่ครับ แต่เขาก็เลี้ยงในบ้านนี่แหละครับ ผมซื้อมาในราคา 100 บาท
ซื้อมาบ่นี่
ซื้อมาเนาะ
ซื้อไผอะ
<laughs> ซื้อนำพี่ชาย สายพันธุ์ไก่แจ้ โอ้ย มันก็แซ่บแล้วเนาะ ไก่แจ้เนาะ มันคือไก่ มันเป็นไก่พื้นบ้านเนาะ มา เดี๋ยวตาล่นตาต้นตาคั่วเดี๋ยวเอาล่นไห้ก่อน
ไผสิเป็น
ฮะ เฮ็ดบ่เป็นบ่เด้จัดการเองบ่ยาก เฮ็ดเป็นหมดละเฮาน่ะ เอ้ย เอาพี่น้องมาคั่ว มาล่นไก่กันครับพี่น้อง ไก่ครับผม มามื้อนี้มาคั่วกันพี่น้อง คั่วไก่ครับ เดี๋ยวล้างน้ำก่อนพี่น้อง แดดเสียเหลือเกินพี่น้องแดดแดดแดด เดี๋ยวมาล้างไก่ก่อนครับ ล้างไก่ก่อน ล้างมือนำ แต่ว่าตัดไก่นะพี่น้องเนาะ คั่วไก่คั่วไก่ พอหัว อุ้ย หลอกกันเลยพี่น้อง ไปครับผม นี่เครื่องในครับเอาอันนี้ก่อนพี่น้อง เอาสิบล้างเนาะพี่น้องเนาะเอาสับเลยครับ สับเลยครับ อันนี้ก็แล้ว สับแล้วครับพี่น้อง เลยครับ เลยปีนขา ปีนทุกเลยพี่น้อง เหงื่อแตกสังเกตว่าเหงื่อผมไหลอยู่พี่น้องเนาะตากแดดเนาะพี่น้องเนาะ ตากแดด เดี๋ยวมาคั่ว ใส่นะพี่น้องเนาะ คั่วใส่ครับ ตับครับตับเอาใส่หม้อเลยพี่น้องเนาะ ครับ เหนียง เขาเอิ้นว่าเหนียงไก่ครับ ก็แบบง่ายๆ เลยพี่น้องเนาะ เหนียงไก่ครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง ตากแดดครับ อันนี้มาเฮ็ดเมนูอิหยังล่ะครับ จักสิเป็นอิหยังล่ะครับ เป็นบ่เนาะไก่ใต้น้ำเนาะ แต่บ่เป็นไก่ใต้น้ำอยู่ เพราะว่าผมเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง ใส่ครับ จิ้มเข้าไปเลยพี่น้องเนาะ ใส่น้ำ วันนี้ก็เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวผมให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สับเลยแล้วพี่น้อง สับเลยแล้วครับ เดี๋ยวมาตำหัวสิงไคพี่น้อง มาปรุงกันครับ น้องมาซอยไอ้หอมก่อนครับ น้องชายซอยหอมครับ หลังที่ผมคั่วไก่แล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้องชายซอยให้ครับ ซอยแรกก็ซอยหัวสิงไคครับ ตำเครื่องปรุงพี่น้อง ซอยไว้ก่อนก็ได้ เฮาซอยหัวสิงไคแล้วก็ตำแจ่วเลย หัวสิงไค ภาษาอีสานเขาว่าหัวสิงไคพี่น้อง พอแล้ว ส่ำนี้ก็ได้ เฮาบ่ใค่เอามาแม่นลาบเนาะ เอาแค่นั้นเนาะ นี่ๆ หัวสิงไคนี่นะ หัวสิงไค ซอยหัวสิงไคตำครับ ซอยหัวสิงไคเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่น อันนี้ครับ เขาเอิ้นว่าตะไคร้ครับ <laughs> ภาษาไทยเรียกว่าตะไคร้ครับ อีสานเฮาเรียกว่า เขาเอิ้นว่าหัวสิงไคครับ เดี๋ยวมาตำเครื่องครับพี่น้อง โอ้ ฟันเลย สับเลยก็ได้ครับวันนี้ สับเลย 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 น้องมา จับพริกครับ เอาพริกใส่พี่น้อง หลายแฮง เกินไว้ หลายเหลือเกิน เดี๋ยวมันเผ็ดแฮงเนาะพี่น้องเนาะ หัวสิไคร้ครับ มาตำใส่กันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใบมะกรูดครับพี่น้อง ใบกรูด ใส่กันไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาตำเครื่องปรุงกันครับ มีกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่สามหัวพี่น้อง เดี๋ยวมาตำกันครับพี่น้อง ตำอันนี้พี่น้อง ตำหัวสิไคร้ครับ ตำหัวสิไคร้ครับผม ตั้งกล้องอยู่ครับ สิอยู่บ่ ครับ อยู่แหละพี่น้อง มาตำหัวสิไคร้ครับ แนมบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งกล้องครับ ตำเครื่องปรุงพี่น้อง โอ้ สมุนแล่นผ่านเลย สมุนแล่นผ่านเลยพี่น้อง มา นี่ครับ เนี่ย แหลกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มา บัดนี้มาปรุงกันครับพี่น้อง ปรุงกันครับ สรุปแล้วผมเฮ็ดบ่เป็นครับ อันเมนูใต้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาคั่วธรรมดาเลยครับ คั่วเอาแบบธรรมดาครับ คั่วแบบธรรมดาเลย เดี๋ยวมาปรุงอาหารครับพี่น้อง นี่ครับ หน้าตาเป็นลักษณะนี้พี่น้องเนาะ เอาคนใส่กันเลยครับ เฮ็ดบ่เป็นเฮาก็คั่วเอาเลยครับ ง่ายๆ เดี๋ยวมาปรุงกันครับพี่น้อง มีหยังแหละ อุ้ย แมงวันหลายขนาดพี่น้อง น้ำปลาครับ เอาน้ำปลาใส่ครับ แมงวันเนาะ <laughs> โอ้ ทันได้แกะบ่ ใส่บ่ทันได้แกะ แกะมา แกะ <laughs> บ่ทันได้แกะ เอาตัวนี้ใส่ก่อนก็ได้ แกะถา นี่ครับ ชูรสครับ ใส่ประมาณนี้ครับ ใส่ลงไป เอายอด น้ำปลาใส่ น้องชายใส่น้ำปลาครับ ใส่พอ เดี๋ยวเราใส่เกลือครับ เฮ็ดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ หัวสิไคร้ครับ ใบมันครับ หรือบ่คือว่าใบตะไคร้ เดี๋ยวคั่วเอาเลยครับ เอาแบบง่ายๆ พี่น้อง จึ๊บ ตัวนี้ เอาหยังอีกบ่เนี่ย มันใส่ชูรส
เกลือ
น้ำเกลือเนาะ เกลือ เกลือ โอ้ นี่ โอ้ย ตา เอาแบบง่ายๆ เลย บ่ได้เป็นไก่ใต้น้ำแล้วครับ คั่วเอาเลยครับ ง่ายๆ ครับ เดี๋ยวไป ตอนนี้ผมปรุงแล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปคั่วกันครับ คั่วง่ายๆ เลยครับ คนให้มันเข้ากันกันครับพี่น้อง ไก่ครับไก่ มันเป็นสายพันธุ์ไก่แจ้พี่น้อง โตบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ โตน้อยๆ เดี๋ยวไปคั่วกันครับพี่น้อง มา บัดนี้พี่น้อง ข้างกันเลยครับ คั่วก่อนพี่น้องเนาะ ป้าใส่ เอาไว้ก่อน เอาคั่วก่อน ใส่คั่วก่อนพี่น้อง นี่หน้าตาพี่น้องเนาะ อายทวนๆ แล้วพี่น้อง คั่วเอาเลย เออ บ่ต้องใส่ก็ได้ มาแต่ใส่ ก็ใส่ได้ คั่วแบบธรรมดาเลย ครับ เอาคั่วก่อนครับ ให้มัน เดี๋ยวจั่งเอาน้ำใส่ มันจั่งสิบ่คาวนะพี่น้องเนาะ คั่วก่อนครับ คั่วแบบธรรมดาพี่น้อง บ่มีอุปกรณ์สิเฮ็ดอันไก่ใต้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องใส่ผ้าขาวนำพี่น้อง ใส่หม้อหนึ่งครับ ตอนนี้คั่วเอาเลยครับ เดี๋ยวถ้าเฮาคั่วได้แล้ว จั่งมาเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เริ่มคั่วไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ทันเอาน้ำใส่ครับ คั่วไก่ก่อนครับ วิธีการเนาะพี่น้องเนาะ ตัวพี่น้องเลย เดี๋ยวมีกลิ่นมีหอมเลยพี่น้อง คั่วไก่ครับ เมนูคั่วไก่ ที่แรกว่าผมสิเฮ็ดไอ้เมนูอันใต้น้ำครับ มันบ่มีอุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะ เลยบ่ได้เฮ็ดครับ เลยเปลี่ยนใจเฮ็ดคั่วไก่ครับ เพิ่นคั่วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาสิคั่วให้มันนี่ก่อน เฮาจั่งเอาน้ำใส่ครับ อาจจะว่าอึบก็บ่แม่นครับ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่หม้อครับ หม้อนึ่งครับ ถ้าเราใส่หม้อนึ่งเขาเอิ้นว่าคั่ว อึบไก่พี่น้อง ตัวนี้เอิ้นว่าคั่ว นี่ครับ ใบบักขามอ่อนครับ เอาใส่นำกันไปเลยครับ คั่วก็ได้จักหน่อย เราเอาน้ำใส่ครับ ง่ายๆ ครับพี่น้องเนาะ แม่นว่าเฮ็ดเมนูแบบง่ายๆ ครับพี่น้อง เริ่มละ เริ่มละ เริ่มสิใส่ได้แล้วครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ ให้มันออกเองครับพี่น้อง สวัสดีครับผม คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ